เชียนเชียน นายอายุเท่าไหร่น่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เปอร์จะมาคำนวณอายุเชียนกันนะคะ อาจจะมีการเล่าเรื่องของเชียนเพิ่มมาบ้าง อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนล่ะ เชียร พันธนาอัตตานิรันดร์เป็นตัวละครที่ลึกลับสุดติ่งของจักรวาลการินเลยก็ว่าได้ ขนาดหนังสือที่ออกมาเป็นชื่อของเขายังไม่มีเรื่องส่วนตัวของเขาให้อ่านเลยสักนิดเดียว ตอนนั้นเนี่ยเปอร์อยากร้องไห้เลยทีเดียวค่ะก็ซื้อมาเพราะอยากรู้เรื่องเชียนนี่เนาะ เชียนเป็นคนที่มีสิ่งที่เรียกว่าอัตตานิรันดร์ทำให้เขาเป็นอมตะและฆ่าไม่ตาย ฆ่ากี่ทีก็กลับมาใหม่ กลับมาใหม่ แถมเขายังเป็นพวกอยู่มานานแล้วอีกต่างหาก เราไม่สามารถระบุอายุที่ชัดๆของเขาได้เลยสักที เนื่องจากเขาอยู่มานานมาก เขาก็เลยเรียนรู้ศาสตร์เกี่ยวกับอาถรรพ์มานานพอๆกับอายุในแต่ละเล่มที่เขาปรากฏตัวจะต้องมีอาถรรพ์บังเกิด ขนาดในภาม คนรับจ้างตายที่ปกติแล้วภามจะไม่ยุ่งเรื่องเหนือธรรมชาติหรืออาถรรพ์อะไรพวกนี้ ออกแนวว่าภามเชื่อวิทยาศาสตร์มากกว่า ถึงแม้ว่าตัวเองจะโดนมาสักขนาดนี้ก็ตาม แต่เมื่อมีชายผมแดงที่คนอ่านเขาก็รู้กันว่าใครอะนะเข้ามาเอี่ยว หรือแม้กระทั่งใน Guardian Corporation เวอร์ชันภาพยนตร์ที่เชียนโผล่ไป อาถรรพ์มันก็มาเลยจ้า มีเชียนเมื่อไหร่อาถรรพ์ก็จะมาแน่นอน ไม่ว่าเขาจะทำเองหรือให้คนอื่นทำให้ก็ตาม จนกระทั่งพูนิก้าออก comic เล่มหนึ่งชื่อว่าการินปริศนาคดีอาถรรพ์คดีพิเศษคำสัญญา ซึ่งเป็นเล่มที่เปอร์กรี๊ดมาก เพราะเราไม่เคยรู้เรื่องส่วนตัวของศาสดาเชียนเลย ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน เกิดมานานแค่ไหน อะไรเป็นจุดเริ่มต้นให้เขามายุ่งกับเรื่องอาถรรพ์แบบนี้ แต่บอกเลย อ่านเล่มนี้เล่มเดียว พอจะเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างได้ดีเลยทีเดียว ระวังไว้อย่างเดียวก็คือ พออ่านเรื่องนี้จบ คุณจะเกลียดเชียนไม่ลงค่ะ เพราะชีวิตตอนเด็กของศาสดามีทั้งความโรแมนติก ตะมุงตะมิง แล้วก็ดราม่าน่าสงสารแบบครบรส เอาล่ะ เราจะทำตามหัวข้อคลิปกันแล้ว นั่นก็คือเราจะมาคำนวณอายุของเชียนกัน มาดูกันซิว่าเชียนเกิดมานานแค่ไหนแล้ว ในเล่มที่แนะนำไปเมื่อครู่พูดถึงเชียนตอนเด็กๆ แน่นอนว่า setting ในโลกสมัยนั้นก็มาพร้อมให้เปอร์ได้ไปสืบแบบนักสืบพันทิป คือมันเป็นช่วงยุคกรุงศรีอยุธยาค่ะ ช่วงท้ายๆก่อนที่หมู่บ้านญี่ปุ่นจะไม่มีใครอยู่ ซึ่งตรงกับปีพุทธศักราช 2176 ค่ะ เราก็เลยจะคำนวณแบบคร่าวๆก็คือ เชียนน่าจะเกิดในช่วงประมาณไม่เกินพุทธศักราช 2150 ถึง 2176 นะคะ เมื่อเอามาหักลบกลบกับพ.ศ. 2560 ก็คือปีพ.ศ. ของปัจจุบัน ผลลัพธ์ก็คือเชียนอาจมีอายุประมาณ 384 ถึง 410 ปี กะคร่าวๆก็คือประมาณ 400 ปีแล้วนะศาสดา ถึงอายุจะมากขนาดนี้แต่ก็ยังหล่อไม่เคยเปลี่ยน แถมเป็นตัวละครพูนิก้าที่เปอร์ชอบมากอีกและจะชอบมากขึ้นไปอีกด้วย สำหรับในคลิปนี้เปอร์ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เปอร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดที่รูปกระดิ่งถ้าไม่อยากพลาดตอนต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ลาก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ไม่มีฉันคนเดิม ต่อไป ไร หัวใจ ไฟแค้นมา